เสี่ยวมี่ยืนยันการพัฒนาจอหลัง Dynamic ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้หรือเพียงเป็นการตามต่อความเดือดร้อน Lu Weibing ประธานเสี่ยวมี่ ประกาศผ่านไลฟ์ว่า Xiaomi 17 Series ได้ทำยอดขายที่แทบไม่เชื่อถือได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที ซึ่งรุ่น สิบเจ็ด Pro Max ที่มาพร้อมกับ Dynamic Back Display จอหลังขนาด สองจุดหนึ่ง นิ้ว จึงเป็นตัวขายดีที่สุดในเหตุนี้ แต่ที่น่าสนใจคือจุดเด่นที่สร้างกระแสให้กับรุ่นนี้คือ Dynamic Back Display หน้าจอด้านหลังขนาด สองจุดหนึ่ง นิ้วที่สามารถแสดงข้อมูลและโต้ตอบได้หลากหลายรูปแบบทำให้ผู้ใช้สามารถดูแจ้งเตือนควบคุมเพลงหรือแม้แต่ถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องหลังได้อย่างสะดวกสบาย แต่ที่น่าสนใจอีกคือจอหลังไม่ใช่ของใหม่สำหรับเสี่ยวมี่แต่เป็นการพัฒนาจากรุ่น Mi สิบเอ็ด Ultra ที่มีจอเล็กแนวตั้งติดอยู่ข้างกล้องหลังในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เทคโนโลยีตอนนั้นยังจำกัดจึงใช้แสดงได้เพียงเวลาและการแจ้งเตือนพื้นฐานเท่านั้น แต่ก็ไม่ว่าจะเป็นการตามต่อความเดือดร้อนหรือเป็นการตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ก็ต้องยอมรับว่าเสี่ยวมี่ได้ทำการพัฒนาจอหลังนี้ให้สมบูรณ์แบบมากขึ้นและเตรียมเพิ่มงบ อาร์ แอนด์ ดี เพื่อปรับปรุงคุณภาพหน้าจอและฟังก์ชันการใช้งานให้เหนือกว่าเดิม และนี่คือข่าวลือที่สื่อจีน MyDrivers รายงานว่าเสี่ยวมี่ยังเตรียมอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ให้กับ Dynamic Back Display อีกด้วย และมีข่าวว่าเรือธงรุ่นถัดไปอาจจะรองรับการสื่อสารผ่านดาวเทียมและมีกล้องหลัก สองศูนย์ศูนย์ เอ็ม พี เพิ่มเข้ามา แต่ที่น่าสนใจคือจะมีผู้คิดว่าจอหลังนี้เป็นการพัฒนาที่ดีและตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้แต่ก็มีผู้คิดว่ามันเป็นการตามต่อความเดือดร้อนและไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการจริงๆของผู้ใช้ คุณคิดว่าจอหลัง Dynamic Back Display ของ Xiaomi เป็นการพัฒนาที่ดีหรือเป็นการตามต่อความเดือดร้อน ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติมด้วยนะ